คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นหน่วยบนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับอยู่ด้านบนนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกห้า นะครับ สถิตินะครับ สิบเอ็ด งวดนะครับ สิบเอ็ด งวดติดนะครับ เรามาดูในวิธีการคำนวณและเก็บสถิติร่วมกันนะครับนะครับ วิธีการคำนวณครับ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ครับ ออก แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างออก เก้าสอง นะครับ เราจะในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบล่าง บวกด้วยหลักร้อยหลังครั้งที่หนึ่ง หน่วยหลังครั้งที่หนึ่ง ซึ่งคูณด้วยสอง บวกด้วยร้อยหลังและสิบหลัง หน่วยหลังครั้งที่สอง นะครับ บวกกัน บวกลบกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ สี่สิบเอ็ด เท่าผมไหม สี่สิบเอ็ด บวก ห้า เป็น สี่สิบหก ใส่ หก หก บวก ห้า คงที่ หก บวก ห้า คงที่เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง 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 บวก เจ็ด คงที่เป็น แปด ใส่ แปด นะครับ นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะ ต่อมาครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ครับ เรามาดู หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ออก เก้า สี่ สี่ สาม ศูนย์ แปด สองตัวล่างออก สามศูนย์ นะครับ เลข แปด เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ นะครับ สี่ บวก สาม บวกด้วย ห้า บวกด้วย เก้า สอง สิบแปด บวกด้วย แปด บวกด้วย สี่ บวกด้วย แปด บวกด้วย ห้า บวกลบกันได้เท่ากับ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด บวก ห้า สามสิบเจ็ด บวก ห้า เป็น สามเจ็ด สามแปด เก้า สี่สิบ เอ็ด สี่สอง สี่สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก ห้า คงที่เป็น เจ็ด ใส่ เจ็ด เจ็ด บวก เจ็ด สิบสี่ ใส่ สี่ ได้ สอง เจ็ด สี่ นะครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ ออก ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวละ ห้า เจ็ด นะครับ เลข เจ็ด ครับ นี้ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ครับ เรามาดูนะครับ เก้าบวกห้าบวกแปดบวกด้วยหก สอง สิบสอง บวกด้วยสองบวกด้วยห้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยสอง บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้เท่ากับ สี่สิบ หรือเปล่า สี่สิบ สี่สิบสักครู่นะครับ สี่สิบ สี่สิบบวกห้าเป็นสี่สิบบวกห้าเป็นสี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดที่ได้เจ็ดได้ห้าศูนย์เจ็ดนะครับหนึ่งมีนาคมออกอะไร หนึ่งมีนาคมเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะหนึ่งมีนาคมครับหกห้าออกหกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตารางศูนย์เจ็ดนะครับเลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับต่อมาหนึ่งมีนาคมหกห้าครับเรามาดูหกบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสองบวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปดบวกด้วยหกบวกด้วยเก้าบวกด้วยหนึ่งบวกรวมกันได้เท่ากับสามสิบสองไหมสามสิบสองบวกห้า สามสิบสองบวกห้าเป็นสามสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเจ็ดคงที่เป็นเจ็ด แปดเป็นเก้าใส่เก้าได้เจ็ดสองเก้า สิบหกมีนาคมหกห้าครับ ออกเจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด สองตัวล่างศูนย์สามนะครับเจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้าเลขเจ็ดครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับสิบหกมีนาคมหกห้าครับเรามาดูสามบวกศูนย์บวกด้วยเก้าบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปดบวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับสี่สิบสามไหมสี่สิบสามบวกห้า สี่สิบสามบวกห้าเป็นสี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกห้าคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ได้แปดสามศูนย์นะครับหนึ่งเมษายนครับออกเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวหนึ่งศูนย์นะครับเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งเมษายนหกห้าครับเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวหนึ่งศูนย์นะครับเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยนะต่อมาครับหนึ่งเมษายนครับเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวหนึ่งศูนย์ เจ็ดบวกหนึ่งบวกด้วยห้าบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหกบวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยศูนย์บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับทวนด้วยนะได้เท่ากับสามสิบสี่ไหมสามสิบสี่บวกห้าคงที่สามสิบสี่บวกห้าเป็นสามสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้เก้าสี่หนึ่งนะครับสิบหกเมษายนหกห้าครับออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างห้าแปดนะครับ สักครู่นะครับ อ่า ออกห้าแปดนะ ต่อมา หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไร เลขเก้า เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง ต่อมา สิบหก เมษายน หกห้า ครับ สามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวละห้าแปดนะครับ เก้า บวกด้วยห้า บวกด้วยสี่ บวกด้วยสามสองหก บวกด้วยหก บวกด้วยห้า บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยแปด บวกรวมกันได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดไหม สามสิบเจ็ดบวกห้า สามสิบเจ็ดบวกห้าเป็นสี่สิบสองใส่สอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ได้สองเจ็ดสี่ สองพฤษภาคมหกห้าครับ ออกหกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวละศูนย์เก้า เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สองพฤษภาคมหกห้าครับ ห้าบวกศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสอง บวกด้วยสอง สามบวกด้วยสองบวกด้วยห้าบวกรวมกันได้เท่ากับ สิบเจ็ดไหม สิบเจ็ดบวกห้าคงที่ สิบเจ็ดบวกห้าคงที่เป็นยี่สิบสองใส่สอง สองบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ได้สองเจ็ดสี่นะครับ สิบหกพฤษภาคมครับ ออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หก นะครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับ เรามาดูหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หก ห้า บวกศูนย์บวกด้วยห้าบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสองบวกด้วยสามบวกด้วยหกบวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดไหม ยี่สิบเอ็ดบวกห้าคงที่ ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหกใส่หก หกบวกห้าคงที่เป็น สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปดได้หกหนึ่งแปด หนึ่งมิถุนายนครับ หนึ่งมิถุนายน ออกสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก สองเท่าศูนย์สอง นะครับ เลขหก เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนายนหกห้าครับ เรามาดู หนึ่งบวกศูนย์บวกด้วยสองบวกด้วยสอง สามสองหกบวกด้วยหก บวกด้วยหกอีกครั้งหนึ่งบวกด้วยห้าบวกด้วยสองบวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบสองไหม ยี่สิบสองบวกห้าคงที่ ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าใส่เก้าได้เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้านี่ครับ เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สิบหกมิถุนายนหกห้าครับ เรามาดู สาม สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับ เรามาดูนะ หก บวกเก้าบวกด้วยสองบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหก บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหกบวกรวมกันได้เท่ากับสามสิบไหม สามสิบไหม สามสิบ บวกห้าเป็น สามสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดที่ได้เจ็ดได้ห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ต่อมาครับต่อมา หนึ่งกรกฎาคมหกห้าครับ เก้าแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ดสองตัวล่างหกหนึ่ง นะครับเรามาดูนะครับเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง เก้าแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ดสองตัวล่างหกหนึ่ง แปด บวกหก บวกด้วยศูนย์บวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยห้าบวกด้วยสี่บวกด้วยสองบวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบเก้าไหม ยี่สิบเก้าได้ไหม ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ ได้สามสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกห้าเป็น เก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หก อันนี้เป็นส่วนเด่นหน่วยบนดอกจันหนึ่งดวงนะครับกดติดตามเพื่อเทียบเลยนะครับสถิติสิบเอ็ดงวดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ